พระอัญญาโกณฑัญญะ เกิดในตระกูลพราหมณ์ในหมู่บ้านโทนวัตถุ อันไม่ห่างไกลจากกรุงกบิลพัส เดิมชื่อโกณฑัญญะ เมื่อเจริญเติบโตขึ้นได้ศึกษาศิลปะวิทยา จบไตรเพท และวิชาการทำนายลักษณะอย่างเชี่ยวชาญ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะพระบิดา ได้เชิญพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดคน มาเลี้ยงโภชนาหารในพระราชนิเวศ เพื่อทำพิธีทำนายพระลักษณะตามราชประเพณี ให้คัดเลือกพราหมณ์ผู้มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ จากหนึ่งร้อยแปดคนเหลือแปดคน และมีโกณฑัญญะอยู่ในจำนวนแปดคนนี้ด้วย ในบรรดาพราหมณ์ทั้งแปดคนนั้น โกณฑัญญะมีอายุน้อยที่สุด จึงทำนายเป็นคนสุดท้าย ฝ่ายพราหมณ์เจ็ดคนแรก ได้พิจารณาตรวจดูพระลักษณะของสิทธัตถะอย่างละเอียด เห็นถูกต้องตามตำรามหาบุรุษลักษณะพยากรศาสตร์ ครบทุกประการแล้ว จึงยกนิ้วมือขึ้นสองนิ้ว เป็นสัญลักษณ์ในการทำนายเป็นสองใน เหมือนกันทั้งหมดว่า พระราชกุมารนี้ถ้าดำรงอยู่ในเพศฆราวาส จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้รับชัยชนะทั่วปฐพีมณฑล แต่ถ้าออกบรรพชาจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก แนะนำสั่งสอนเวไนยสัตว์ โดยไม่มีศาสดาอื่นยิ่งไปกว่า ส่วนโกณฑัญญพราหมณ์ได้สั่งสมบารมีมาครบถ้วน ตั้งแต่อดีตชาติ และการเกิดในภพนี้ก็เป็นภพสุดท้าย จึงมีปัญญามากกว่าพราหมณ์ทั้งเจ็ดคนแรก ได้พิจารณาตรวจดูพระลักษณะของพระกุมารโดยละเอียดแล้ว ได้ยกนิ้วขึ้นเพียงนิ้วเดียว เป็นการยืนยันการพยากรณ์อย่างเด็ดเดี่ยว เป็นในเดียวเท่านั้นว่า พระราชกุมารผู้บริบูรณ์ ด้วยมหาบุรุษลักษณะอย่างนี้ จะไม่อยู่ครองเพศฆราวาสอย่างแน่นอน จะต้องเสด็จออกบรรพชาและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างมิต้องสงสัย ครั้นเวลาล่วงเลยมาถึง ยี่สิบเก้า ปี เจ้าชายสิทธัตถะก็เสด็จออกบรรพชา โกณฑัญญะพราหมณ์ทราบข่าวก็ดีใจ เพราะตรงกับคำทำนายของตน จึงรีบไปชวนบุตรของพราหมณ์ทั้งเจ็ดคน ที่เคยร่วมทำนายมาด้วยกัน โดยกล่าวว่าบัดนี้เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร โอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ เสด็จออกบรรพชาแล้ว พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ถ้าบิดาของพวกท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็คงจะออกบวชด้วยกันกับเรา ถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาจะบวช ก็จงบวชตามเสด็จพระมหาบุรุษพร้อมกันเถิด บุตรพราหมณ์เหล่านั้นยอมออกบวชเพียงสี่คน คือวัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ โกณฑัญญะจึงพามานพทั้งสี่คนนั้น พร้อมทั้งตนด้วย รวมเป็นห้า ได้นามบัญญัติว่าปัญจวัคคีย์ ออกบวชสืบเสาะติดตามถามหา พระมหาบุรุษไปตามสถานที่ต่างๆจนมาพบพระองค์กำลังบำเพ็ญความเพียร อยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ด้วยความมั่นใจว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างแน่นอน จึงพากันเข้าไปอยู่เฝ้าทำกิจอุปถากทำกิจวัตรอุปถาก ด้วยการจัดน้ำใช้น้ำฉันและปัดกวาดเสนาสนะเป็นต้น ด้วยหวังว่าเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว จะได้แสดงธรรมโปรดพวกตนให้รู้ตามบ้าง เมื่อพระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างประเสริฐสุดแล้ว เป็นเวลาถึงหกปี ก็ยังไม่ได้บรรลุพระโพธิญาณ จึงทรงพระดำริว่าวิธีนี้คงจะไม่ใช่ทางตรัสรู้ จึงทรงเลิกละความเพียรด้วยวิธีทรมานกาย หันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต เลิกอดพระกรยาหาร กลับมาเสวยตามเดิม เพื่อบำรุงพระวรกายให้แข็งแรง ฝ่ายปัญจวัคคีย์ผู้มีความเลื่อมใสในการปฏิบัติแบบทรมานร่างกาย ครั้นเห็นพระโพธิสัตว์ละความเพียรนั้นแล้ว ก็รู้สึกหมดหวัง จึงพากันหลีกหนี ทิ้งพระโพธิสัตว์ให้ประทับอยู่ตามลำพังพระองค์เดียว พากันเที่ยวสัญจรไปพักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน กรุงพาราณสี ครั้นพระโพธิสัตว์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงดำริพิจารณาหาบุคคล ผู้สมควรจะรับฟังพระปฐมเทศนา และตรัสรู้ตามได้โดยเร็วในชั้นแรก พระองค์ทรงระลึกถึงอาจารย์ทั้งสองที่พระองค์เคยเข้าไปศึกษา คืออาลารดาบทกาลามโคต แต่ได้ทราบว่าท่านได้ถึงแก่กรรมไปได้เจ็ดวันแล้ว และอีกท่านหนึ่งคืออุทกดาบทรามบุตร แต่ก็ได้ทราบด้วยพระญาณว่า ท่านเพิ่งจะสิ้นชีพไปเมื่อวานนี้เอง ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ ผู้ซึ่งเคยมีอุปการะคุณแก่พระองค์ เมื่อสมัยทำทุกกรกิริยา และทรงทราบว่าขณะนี้ท่านทั้งห้า พักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ทรงดำริดังนี้แล้ว จึงได้เสด็จพุทธดำเนินไปสู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ฝ่ายปัญจวัคคีย์นั่งสนทนากันอยู่ เห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกล เข้าใจว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อแสวงหาผู้อุปถาก จึงทำกติกากันว่า พระสมณะโคดมนี้คลายความเพียรแล้ว เวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆ พวกเราไม่ควรไหว้ไม่ควรลุกขึ้นต้อนรับ ไม่รับบาตรและจีวรของพระองค์เลย เพียงแต่จัดอาสนะไว้ เมื่อพระองค์ปรารถนาจะประทับนั่ง ก็จงนั่งตามพระอัธยาศัยเถิด ครั้นพระพุทธองค์เสด็จมาถึง ต่างพากันลืมกติกาที่นัดหมายกันไว้ กลับทำการต้อนรับเป็นอย่างดี ดังที่เคยทำมา แต่ยังใช้คำทักทายว่าอาวุโส และเรียกพระนามว่าโคดม อันเป็นถ้อยคำที่แสดงความไม่เคารพ ดังนั้นพระพุทธองค์ทรงห้าม แล้วตรัสว่า อย่าเลยพวกเธออย่ากล่าวอย่างนั้น บัดนี้ตถาคตได้บรรลุอมตะธรรมเองโดยชอบแล้ว เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังเถิด เราจะแสดงให้ฟัง เมื่อเธอปฏิบัติตามที่เราสอนแล้ว ไม่นานก็จะบรรลุอมตะธรรมนั้น อาวุโสโคดม แม้พระองค์บำเพ็ญเพียรอย่างยอดเยี่ยมเห็นปานนั้น ก็ยังไม่บรรลุธรรมพิเศษอันใด บัดนี้พระองค์คลายความเพียรนนั้นแล้ว หันมาปฏิบัติเพื่อความเป็นคนมากๆ แล้วจะบรรลุอมตะธรรมได้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสเตือนปัญจวัคคีย์ให้ระลึกถึงความหลังว่า ท่านทั้งหลายจำได้หรือไม่ ว่าวาจาเช่นนี้เราเคยพูดกับท่านบ้างหรือไม่ ปัญจวัคคีย์ระลึกขึ้นได้ว่า พระองค์ไม่เคยตรัสมาก่อนเลย จึงยินยอมพร้อมใจกันฟังพระธรรมเทศนาโดยเคารพ พระพุทธองค์ทรงประกาศพระสัพพัญญุตญาณแก่เหล่าปัญจวัคคีย์ โดยตรัสพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นปฐมเทศนา ซึ่งเนื้อความในพระธรรมเทศนานี้ พระพุทธองค์ทรงตำหนิหนทางปฏิบัติอันไร้ประโยชน์สองทาง ที่บรรพชิตไม่ควรเสพ คือ หนึ่ง กามสุขัลลิกานุโยค การปฏิบัติที่ย่อหย่อนเกินไป แสวงหาแต่กามสุข อันพัวพันหมกมุ่นแต่รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส ซึ่งเป็นสิ่งเลวทราม เป็นเหตุให้ตั้งบ้านเรือน เป็นกิจของคนกิเลสหนา มิใช่ของพระอริยะ มิใช่ทางตรัสรู้หาประโยชน์มิได้ สอง อัตตกิลมถานุโยค การปฏิบัติตนให้ได้รับความลำบาก เคร่งครัดเกินไป กระทำตนให้ได้รับความทุกข์ทรมาน เป็นการกระทำที่เหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้น จากนั้นพระพุทธองค์ตรัสชี้แนะวิธีปฏิบัติ แบบมัชฌิมาปฏิปทา คือการปฏิบัติแบบกลางๆ ไม่ย่อหย่อนเกินไปแบบประเภทที่หนึ่ง และไม่ตึงเกินไปแบบประเภทที่สอง ดำเนินตามทางสายกลาง ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เรียกว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรค คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดประการ ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ คือปัญญาเห็นในอริยสัจสี่ สอง สัมมาสังกัปปะดำริชอบ คือดำริออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน สาม สัมมาวาจาเจรจาชอบ คือเว้นจากวจีทุจริตสี่ สี่ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ คือเว้นจากกายทุจริตสาม ห้า สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ เว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิด หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือละความชั่วทำความดี เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ คือระลึกในสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตและธรรม และแปด สัมมาสมาธิ ตั้งจิตไว้ชอบ คือเจริญฌานทั้งสี่ เมื่อจบพระธรรมเทศนา ธรรมจักษุ คือดวงตาเห็นธรรม อันปราศจากธุลีมลทิน เกิดขึ้นแก่โกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ทรงทราบว่าโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนาแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานด้วยความพอพระทัย ด้วยพระดำรัสว่า อัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญ ซึ่งแปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ด้วยพระพุทธดำรัสนี้ คำว่าอัญญาจึงเป็นคำนำหน้า ชื่อของท่านโกณฑัญญะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนเป็นที่รู้กันว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ ต่อจากนั้นท่านได้กราบทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ประทานอุปสมบทให้ด้วยพระดำรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด ด้วยพระวาจาเพียงเท่านี้ โกณฑัญญะก็สำเร็จเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกในโลก และการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา วันต่อมาท่านที่เหลืออีกสี่คน ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน และอุปสมบทด้วยกันทั้งหมด พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า พระปัญจวัคคีย์มีญาณแก่กล้า พอที่จะบรรลุธรรมเบื้องสูงได้แล้ว จึงตรัสพระธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร คือสูตรที่แสดงลักษณะแห่งเบญจขันธ์ว่า เป็นอนัตตาความไม่มีตัวตน โปรดพระปัจจวัคคีย์ เมื่อจบพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุพระอรหันตผล เป็นพระอาเสขบุคคลด้วยกันทั้งหมด ขณะนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกหกองค์ รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วย พระอัญญาโกณฑัญญะ เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว พระพุทธองค์ทรงออกไปประกาศพระศาสนา พร้อมกับพระสาวกรุ่นแรกจำนวนหกสิบรูป ท่านได้เดินทางไปยังบ้านเดิมของท่าน ได้นำหลานชายชื่อปุณณมันตานี ซึ่งเป็นบุตรของนางมันตานี ผู้เป็นน้องสาวของท่านมาบวช และได้มีชื่อว่าพระปุณณมันตานีบุตรเถระ เพราะความที่ท่านเป็นพระเถระ ผู้มีอายุพรรษามาก มีประสบการณ์มาก จึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ในตำแหน่งพระเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้รัตตัญญู หมายถึงผู้รู้ราตรีนาน ส่วนในบั้นปลายชีวิต พระอัญญาโกณฑัญญะ เป็นพระเถระผู้เฒ่า ไม่ชอบคลุกคลีอยู่ด้วยหมู่คณะ ชอบหลีกเล้นอยู่ในสถานที่อันสงบวิเวกตามลำพัง ในคัมภีร์มโนรสปูรณี และคัมภีร์ทุรัตวิลาสินี กล่าวไว้ตรงกันว่า เป็นเวลาสิบสองปีก่อนที่ท่านจะนิพพาน ท่านได้กราบทูลลาพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาณป่าหิมพานต์ตามลำพัง นอกจากต้องการความสงบดังกล่าวแล้ว ยังมีเหตุผลส่วนตัวของท่านอีกสามประการคือ หนึ่ง ท่านไม่ประสงค์จะเห็นพระอัครสาวก คือพระสารีบุตรเถระ และพระมหาโมคคัลลานะเถระ ผู้เป็นกำลังสำคัญ ในการช่วยแบ่งเบาภาระของพระพุทธองค์ ในกิจการพระศาสนาด้านต่างๆ ที่จะต้องมาแสดงความเคารพนอบน้อม ต่อพระผู้เฒ่าชราอย่างท่าน ซึ่งสังขารนับวันจะร่วงโรย และใกล้แตกดับเข้าไปทุกขณะ สอง ท่านได้รับความเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก ที่ต้องคอยต้อนรับผู้ไปมาหาสู่ ซึ่งมีทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ การอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้านจึงไม่เหมาะสม สำหรับพระแก่ชราอย่างท่าน สาม ท่านเบื่อหน่ายในความดื้อรั้นของพระสัทธิวิหาริกะรุ่นหลังๆ ที่มักประพฤตินอกลู่นอกทาง ห่างไกลจากการบรรลุมรรคผล พระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้อยู่จำพรรษา บริเวณใกล้สระฉัฏฐันเป็นเวลานาน สิบสอง ปี ในวันที่ท่านจะนิพพาน ท่านพิจารณาอายุสังขารแล้ว ได้มาเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อกราบทูลลานิพพาน ครั้นพระพุทธองค์ประทานอนุญาตแล้ว ท่านเดินทางกลับยังป่าหิมพานต์ และนิพพานในบรรณศาลาที่พักริมสระฉัฏฐันนั้น พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกจำนวนมาก ได้เสด็จไปทำฌาปนกิจให้กับท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ